ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่ตั้ม พิชิต ไชยมงคลครับ
สวัสดีพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ เนี่ย คปทเนี่ย เหมือน พื้นที่การชุมนุมที่สามารถเนรมิตอะไรก็ได้ขอบพระคุณพี่น้องกองทัพธรรม มาถูกวันถูกเวลาเป๊ะเลย มาในวันที่ฝนตกเขาบอกว่าฝนจะตกในรอบอาทิตย์นี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยบอกว่าด้วยพลังแห่งบุญ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นสร้างหลังคาทันพอดีเลย ตำรวจเห็น เจ้าที่ตำรวจก็เลยโทรมาหาผมว่าสรุปแล้วเอาจริงใช่ไหม สรุปเอาหลังคามันเนี่ยเอาจริงใช่ไหม อะไรวะอยู่มาเกือบสองร้อยวันแล้วยังมาถามว่าเอาจริงอยู่อีกหรือเปล่า อยู่มาสามเดือนจะสี่เดือนแล้วยังมาถามว่าเอาจริงใช่ไหม ผมก็บอกว่านี่แค่เริ่มต้นเอาจริงเพราะว่าเดี๋ยวมาอีกเรื่อยๆอยู่นาน พลิกมาพลิกชนิดที่ หลายท่านเซียนการเมืองเองก็ตกใจเหมือนกัน ตอนเช้าคุณพิชิตชื่นบานก่อนประชุมครม.นะให้สัมภาษณ์วิพากษ์วิจารณ์ทั้งศาลฎีกาทั้งสภาทนายความ หลายองค์กร ด่าทั้งสวทั้งคปท ด่าไปกราดเลยแล้วยืนยันว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้ประพฤติชั่วถ้าชั่วจะมายืนอยู่ตำแหน่งนี้ได้ไง ผมก็คิดในใจเอ้า การเป็นรัฐมนตรีมันล้างความชั่วได้เหรอ คุณมาเป็นรัฐมนตรีไม่ได้บอกคุณไม่ชั่วนี่นะคุณอาจจะมาจากเส้นสายซึ่งคุณก็มาจากเส้นสายจริงๆใช่ไม่ใช่ พอเป็นรัฐมนตรีแล้วการันตีว่าตัวเองเป็นคนดีนี่ไม่ใช่นะครับ เขาก็เลยยืนยันว่ายังไงก็ไม่ลาออก พอไม่ลาออกคปทกองทัพธรรมสปสก็เคลื่อนทัพไป ที่สภาทนายความเพราะเรื่องนี้ไม่เคยมีใครพูดถึง เรื่องคุณสมบัติของ การเป็นทนายความนั้นไม่มีใครพูดถึงเลยมันเป็นเอกสารสำคัญมาก แล้ววันนี้มันก็หลุดออกมาว่า พิชิตชื่นบานถูกลบชื่อออกจากทนายความตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนวันนี้ยังไม่มีชื่อเป็นทนายความเลย คุณยังไม่มีคุณสมบัติเป็นทนายความเลย ถูกลบชื่อออกไปแล้วไปขอเป็นทนายความเขาก็ไม่ให้ เพราะเป็นโทษร้ายแรงที่สุดในการเป็นทนายความทำลายวิชาชีพตัวเอง มันมีข้อหนึ่งในมัญญาต ทนายความข้อบังคับมัญญาตทนายความบอกว่าถ้าทำลายเกียรติภูมิของวิชาชีพทนายความก็มีเหตุแห่งการลบชื่อออกจากการเป็นทนายความ พี่น้องสื่อมวลชน โทรมาบอกว่า ตอนช่วงก่อนจะลาออกนี่ พี่น้องสื่อมวลชนได้มีโอกาสพูดคุย แล้วก็วิเคราะห์กับคุณพิชิตชื่นบาน กลายเป็นว่าสิ่งที่เขาโกรธที่สุดและโมโหที่สุด ไม่ได้โมโหสบเท่าไหร่นักไม่ได้โมโหใครเท่าไหร่เท่าไหร่แต่โมโหไอ้กลุ่มที่เดินทางไปสภาทนายความนี่แหละ เพราะมันเป็นเหมือนจี้ไข่แดง คนอื่นเขาไม่ได้ทำนี่คปทเดินทางไปสปปสเดินทางไปกองทัพธรรมเดินทางไปแล้วไปจี้เอาข้อมูลตั้งแต่อดีตเพราะว่าข้อมูลนี้มันมีน้ำหนักพอที่จะทำให้ คุณพิชิตชื่นบานหลุดออกจากตำแหน่งในตอนนั้นนะ ดังนั้นเนี่ยเขาโกรธมากโมโหมาก เขาเลยคิดว่า ลาออกจากการเป็นรัฐมนตรี มันก็จะช่วยได้ แสดงสปิริตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ให้สัมภาษณ์ที่ต่างประเทศบอกว่าต้องชื่นชมสปิริต คุณพิชิตชื่นบานที่ลาออกเพื่อรักษารัฐบาล มันมีความหมายซ้อนในความหมายความหมายก็คือว่าถ้าคุณเศรษฐาบอกว่า ขอบคุณสปิริตที่ลาออกรักษารัฐบาลคุณเศรษฐาก็รู้อยู่แล้วว่าคุณพิชิตชื่นบานทำผิดใช่ไม่ใช่ คุณหมายถึงว่าคุณจะตัดขาเพื่อรักษาตัวตัดแขนเพื่อรักษาตัวมันไม่ใช่อย่างนั้นมันลามไปทั้งตัวแล้ว แล้วการลาออกของพิชิตชื่นบาน ก็ไม่ได้มีผลอะไรทั้งสิ้น พี่น้องจำคุณสมัครสุนทรเวชได้ไหม คุณสมัครสุนทรเวชเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคุณสมบัติครบถ้วนทุกประการแต่คุณสมบัติ แต่คุณสมัครหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะว่าคุณสมัครสุนทรเวช ไปจัดรายการชิมไปบ่นไปแล้วก็เลยหลุดไป พอจัดรายการในขณะที่เป็นนายกก็มีการฟ้องศาลว่าคุณสมบัติมันขาดไปรับเงินเกิน สามพัน บาท ศาลก็วินิจฉัยให้หลุดไปณตอนนั้น แต่ช่วงที่ผ่านมาคุณสมัครยังเป็นนายกรัฐมนตรีได้โดยสมบูรณ์มีความเป็นนายกรัฐมนตรีแต่กรณีคุณพิชิตชื่นบาน คปท.ทำเอกสารสำนวนยื่นฟ้องยังกกต.ไปบอกว่า คุณพิชิตชื่นบาน ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบตั้งแต่ต้น ขีดเส้นใต้คำว่าตั้งแต่ต้นไว้ ทีนี้พอบอกว่าตั้งแต่ต้นสวดิเรกฤทธิ์ นี่วันนี้ท่านก็พูดนะ ท่านไปออกรายการท่านก็บอกว่าไอ้ที่ทำไปเนี่ยเหมือนพูดประชดอันนี้ในวงเล็บแกบอกว่า ผมตั้งใจช่วยนายกนะ ผมตั้งใจช่วยคุณเศรษฐาที่ต้องไปยื่นรัฐศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตั้งใจเพราะว่า มีผู้ชุมนุมคปทกองทัพธรรมมาอยู่ข้างทำเนียบมาด่านายกทุกวันว่าผิดรัฐธรรมนูญผมก็เลยส่งเรื่องไปให้ศาลตีความสวสี่สิบท่านก็เอาเอกสารที่เรายื่นนั่นแหละสำนวนที่เราเคยทำนั่นแหละ ไปส่งฟ้องศาลเหมือนกันดังนั้นสิ่งที่ฟ้องศาลมันจึงตรงกับคปท ตรงที่ว่า พิชิตชื่นบานขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีตั้งแต่ต้น คำว่าตั้งแต่ต้นก็นับตั้งแต่เสนอชื่อทูลเกล้าใช่ไม่ใช่ ดังนั้น พิชิต ชื่นบาน ลาออกไปจากการเป็นรัฐมนตรีจึงไม่มีผลต่อการที่จะ รับเรื่องไม่มีผลต่อศาลรัฐธรรมนูญจะรับหรือไม่รับเพราะสิ่งที่ยื่นฟ้องไปต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยคำว่าขาดคุณสมบัติตั้งแต่ต้น เขาเป็นรัฐมนตรีกี่วัน เป็นรัฐมนตรีสิบเก้าวัน สมมุติ ทางแนวทางทางพิจารณาศาลต้องดูคำร้อง ศาลดูคำร้องเห็นว่าเรายื่นร้องไปว่าให้วินิจฉัยตั้งแต่ต้นศาลก็ต้องหยิบไปพิจารณาถึงแม้คุณพิชิตจะลาออกไป เมื่อพิจารณาอาจจะมีคำวินิจฉัยว่า คุณพิชิตขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีตั้งแต่ต้นดังนั้นการเป็นรัฐมนตรีของคุณพิชิต จึงโมฆะตั้งแต่ที่มีการโปรดเกล้า สิบเก้าวันที่ผ่านมา อาจจะมีคำสั่งในการ ริบ สินทรัพย์ที่คุณพิชิตที่ได้รับจากหน่วยงานของรัฐสมมุติถ้าครบสามสิบวันได้เงินเดือนอาจจะริบเงินเดือนคืนก็ได้เพราะคุณขาดสมบัติหรือคำสั่งใดที่เคยลงนามในนามรัฐมนตรีคำสั่งนั้นอาจจะเป็นโมฆะก็ได้ นี่เป็นแนวทางนะ ไม่ได้ชี้นำศาลเพียงแต่ว่าเป็นการวิเคราะห์บอกว่าถ้าศาลมีคำสั่งว่าขาดคุณสมบัติตั้งแต่ต้นดังนั้นสิบเก้าวันที่คุณพิชิตอ้างว่าเป็นรัฐมนตรีคุณจะไม่มีชื่อจารึกเป็นรัฐมนตรีเลย แล้วมันสำคัญตรงนี้ไง ถ้าขาดคุณสมบัติตั้งแต่ต้นมันก็จะเข้าทางกฎหมายที่เรายื่นร้องให้ดำเนินการกับคุณเศรษฐาทวีสินในฐานะผู้เสนอโปรดเกล้าทูลเกล้าขึ้นไปเสนอชื่อคุณพิชิตขึ้นไปดังนั้นคุณเศรษฐาก็ต้องรับผิดชอบต่อการขาดคุณสมบัติตั้งแต่ต้นของคุณพิชิตชื่นบานเช่นกัน ดังนั้นแนวทางมันมี คือมันออกได้หลายหน้าพี่น้องครับ มันออกได้หลายหน้า รวมทั้งไม่รับคำร้องเลยหรือรับคำร้องเฉพาะนายกเศรษฐาหรือรับคำร้องไปสองคนแต่วินิจฉัยว่าคุณพิชิตลาออกไปแล้วจึงไม่วินิจฉัยต่อ ก็เป็นไปได้แต่แนวทางที่เรายื่นฟ้อง วันนี้มาพูดดังๆเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญท่านได้ยิน เรามาพูดดังๆว่าที่เรายื่นฟ้องรวมทั้งสวยื่นฟ้องมันตรงกันตรงที่เราให้วินิจฉัยการเป็นรัฐมนตรีตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ที่ได้รับโปรดเกล้ามาคุณขาดคุณสมบัติตั้งแต่ต้นขาดตั้งแต่ที่ต้องยื่นทูลเกล้าไปตั้งแต่วันนั้น ดังนั้น เมื่อศาลสั่งบอกว่าขาดคุณสมบัติแต่ไม่มีบทลงโทษเพราะคุณพิชิตลาออกไปแล้ว แต่คำพิพากษามันจะมีผลมาต่อคำพิพากษาคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีในฐานะคุณนำเสนอทูลเกล้าดังนั้น เรื่องนี้ลาออกก็ยังไม่จบครับพี่น้องครับ เห็นไหมแค่ขยับวันเดียวนะ แค่คปท.กองทัพธรรมสปปสขยับวันเดียวจริงจังได้ไม่กี่วัน ไหนบอกว่าเก่งนักคุณพิชิตชื่นบานไหนบอกว่าเชื่อมั่นว่าตัวเองไม่ผิด คุณลาออกก็เท่ากับยอมรับการกระทำผิดใช่ไม่ใช่ ซึ่งก็ไม่แปลกนะ เรื่องนี้นี่คุณพิชิตชื่นบานเคยทำมาแล้ว พอสภาทนายความขออนุญาตย้อนไปหน่อยสภาทนายความลบชื่อคุณพิชิตชื่นบานออกจากการเป็นทนาย คุณพิชิตชื่นบานก็ไปยื่นฟ้องศาลปกครองกลาง ยื่นศาลปกครองกลางเพื่อให้ยกเลิกคำสั่งของสภาทนายความ ศาลก็นัดคู่ความเจรจานู่นนี่นั่นไต่สวนข้อเท็จจริงศาลมีคำพิพากษายกฟ้องความหมายยกฟ้องคือว่าศาลเห็นด้วยในการลบชื่อพิชิตชื่นบานออกจากการเป็นทนายความ ตามที่สภาทนายความลบชื่อออก คุณพิชิตชื่นบานก็ไม่ยอม ก็ดื้อแบบเมื่อวานนี้แหละ ดื้อเหมือนเดิม ยังมั่นใจวันนี้ก็ยังพูดว่ามั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเอง แกบอกว่าแกไม่ได้หิ้วถุงขนมไปให้ศาลไม่ให้เจ้าหน้าที่แต่คำพิพากษาเขียนว่า ร่วมกันกระทำการ คุณท้ามาได้คุณก็ท้าดิว่าคุณไม่ใช่คนหิ้วลูกน้องคุณหิ้วเนี่ยหลักฐานก็ชัดอยู่คำพิพากษามันก็ชัดว่าร่วมกัน คำว่าร่วมกันเนี่ยมันตั้งแต่สองคนขึ้นไปใช่ไม่ใช่ แกก็ดื้อแกก็ไปยื่นอุทธรณ์คำสั่งศาลปกครองกลางที่ศาลปกครองสูงสุด พอยื่นไปสักพักหนึ่งอยู่ดีๆแกคิดได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็เหมือนวันนี้ ตอนเช้ายังดื้ออยู่ตอนบ่ายกลับลาออก แกก็ไปยื่นอุทธรณ์คำสั่งศาลอุทธรณ์ ที่ศาลปกครองกลาง อยู่ดีๆสงสัยคิดได้แกไปถอนคำสั่งยื่นแกไปขอยื่นถอนคำอุทธรณ์ที่แกยื่นไปเอง พอไปถอนเนี่ยแสดงว่าคุณพิชิตชื่นบานยอมรับคำตัดสินของสภาทนายความ ยอมรับคำตัดสินของศาลปกครองกลางใช่ไม่ใช่ คุณยอมรับไปแล้วว่ายินดีให้ถูกลบชื่อเพราะคุณไม่พร้อมที่จะสู้ต่อในศาลปกครองสูงสุดซึ่งมันจะเป็นตราบาปของคุณตลอดชีวิต คุณไปยื่นขอถอนคำอุทธรณ์เท่ากับยอมรับก็เหมือนวันนี้ คุณลาออก ก็เท่ากับยอมรับว่า คุณไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นรัฐมนตรีตั้งแต่ต้น มันเหมือนใบเสร็จมัดตัวเอง แน่จริงทำไมไม่สู้ต่อล่ะ เราก็ท้าอยู่ สื่อมวลชนก็เสี่ยมซะเหลือเกิน ไปจัดรายการออกข่าวพิชิตชนพิชิต เขาก็รายงานมาว่าคุณพิชิตชื่นบานโกรธพิชิตไชยมงคลมาก ให้ถอดคำพูดทุกคำของผมเนี่ยเพื่อเตรียมฟ้อง เราก็บอกไม่เป็นไรก็ฟ้องได้ก็สู้ตามกระบวนการยุติธรรมยิ่งดีเลยฟ้องมาก็เรียกเอกสารข้อเท็จจริงมามันก็เป็นประจักษ์พยาน เห็นไหม สถานการณ์การเมืองแต่วันนี้ หลายคนก็ประเมินว่า พิชิตลาออกจะเป็นการตัด เส้นทางไม่ให้ลามไปถึงการล่มของรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับ วันนี้มันสายเกินไปที่คุณพิชิตชื่นบานจะลาออกลาออกครั้งนี้ไม่ได้ช่วยชีวิตคุณเศรษฐาไม่ได้ช่วยชีวิตรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งทับหนึ่งแต่การลาออกมันเป็นเหมือนใบเสร็จที่จะมัดตราสังเศรษฐาทวีสิน ที่สำคัญพี่น้อง มันมีความสำคัญต่อเนื่องมาผมเคยเกริ่นไว้แล้ว พอคุณพิชิตชื่นบานลาออกพรรคเพื่อไทยเขาก็ประชุม เพราะโควต้ารัฐมนตรีในนามพรรคเพื่อไทยหายไป มีข่าวว่า มือกฎหมายอีกท่านหนึ่งที่เคยถูก ตั้งตั้งแต่ต้นว่าจะมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกมาดูแลด้านกฎหมายเป็นครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์ลูกหาเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นนักวิชาการเป็นมือกฎหมาย ชั้นเยี่ยมในประเทศไทยก็ว่าได้ ได้รับวางตัวว่าต้องเสียบตำแหน่งนี้เพราะก่อนหน้านี้ก็มีชื่อท่านอยู่แล้ว อาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลก็จะมาในนามโควต้าพรรคเพื่อไทยเพราะพรรคเข้าประชุมกัน เตรียมที่จะเสนอโควต้าใหม่รัฐมนตรีคนใหม่เพื่อมาดูแลฝ่ายกฎหมายฝ่ายกฎหมายดูแลได้ก็เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกแทนคุณพิชิตชื่นบาน แต่ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้มันเหมือนมัดตัวเองอีกนั่นแหละ พอพรรคเพื่อไทยประชุมแสดงว่าคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยมาในโควต้าพรรคเพื่อไทยใช่ไม่ใช่ แล้วส่งอาจารย์ชูศักดิ์มาก็มาในนามโควต้าพรรคเพื่อไทยใช่ไม่ใช่ เมื่อมาในนามพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยเสนอบุคคลที่ขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี เมื่อคุณเสนอบุคคลที่ขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีมามาในโควต้าของคุณพรรคเพื่อไทยก็ต้องรับผิดชอบด้วยใช่ไหม ถ้าเกิดศาลตัดสินว่า คุณเศรษฐาหลุดเพราะคุณสมบัติคุณความเป็นรัฐมนตรีของคุณพิชิตชื่นบานไม่ชอบด้วยกฎหมายขัดต่อรัฐธรรมนูญมีการ ขัดรัฐธรรมนูญตั้งแต่ต้น คุณคุณสมบัติคุณพิชิตชื่นบานขาดตั้งแต่ต้น ศาลมีคำสั่งเขียนหนึ่ง สอง สาม สี่มีแนวโน้ม ไปในทางที่ว่า พรรคเพื่อไทยเป็นผู้สนับสนุนเพราะเป็นโควต้าของนายใหญ่ ทักษิณชินวัตร เมื่อเขียนลักษณะออกมาเช่นนี้ถ้าแนวโน้มมาลักษณะเช่นนี้มันก็จะเกิดการยื่นร้องศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัย ยุบพรรคเพื่อไทยต่อไป หลักฐานแวดล้อมมันครบแล้วเนี่ย อาจารย์เจตบอกว่าอ่ะหลักฐานแวดล้อมมันค่อนข้างที่จะครบแล้วเอื้อไปแล้วเพราะว่าวันนี้คุณก็บอกว่าได้มีการหารือกันในพรรคเพื่อไทยเพราะโควต้ารัฐมนตรีในนามพรรคเพื่อไทยหลุดไปหนึ่งตำแหน่งก็ต้องเสริมมาในนามพรรคเพื่อไทยมีโควต้ามีแนวโน้มว่าจะให้โควต้านี้เป็นของอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลดังนั้น สภาพแวดล้อมพยานแวดล้อมยืนยันว่าโควต้านี้เป็นของพรรคเพื่อไทย การอธิบายเชื่อมโยงสามารถอธิบายเชื่อมโยงได้ว่าพรรคเพื่อไทยสนับสนุนรัฐมนตรีที่ไม่มีคุณสมบัติตั้งแต่ต้นมาเป็นรัฐมนตรี เกิดไปยื่นร้องศาลปกครองให้ยุบพรรคเพื่อไทย เกิดศาลปกครองรับเรื่องยุบพรรคเพื่อไทย สมมุตินะ อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็อดเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเลย อย่างที่ผมบอกไงเมื่อวานว่าเรื่องนี้นี่บางทีคนที่คิดว่าฉลาดมีอำนาจอย่างทักษิณสุดท้ายบางทีก็โง่บัดซบเหมือนกัน ลักษณะที่คิดว่าตัวเองเก่งคุมอำนาจได้หมดจัดการอำนาจดึงอำนาจจะตั้งใครก็ได้จะตั้งน้องสาวเป็นนายกก็ได้จะตั้งน้องเขยเป็นนายกก็ได้จะตั้งลูกน้องเป็นรัฐมนตรีก็ได้ตั้งใครเป็นรัฐมนตรีก็ได้หมด ไม่สนฟ้าสนฝน สุดท้ายด้วยความหลงอำนาจหลงในอำนาจของตัวเอง เจอความจริงทางสังคม เจอข้อเท็จจริงทางสังคมสุดท้ายคุณหนีความจริงไม่ได้ และสิ่งที่พวกเราทำอยู่มันกลายเป็นชูความจริงให้กับสังคมได้เห็นถ้าไม่อยู่ที่นี่ความจริงเรื่องมาตราหนึ่งหกศูนย์ก็ไม่มีใครพูดใช่ไม่ใช่ ความจริงเรื่องคุณสมบัติของคุณพิชิตชื่นบานก็ไม่มีใครพูดไม่มีใครสนใจเราพูดมาสองสามอาทิตย์สวถึงเห็นข้อเท็จจริงสวเลยหยิบไปยื่นฟ้องศาลรัฐธรรมนูญตามที่พวกเรายื่นมาก่อนดังนั้น มันเหมือนจุดเริ่มต้นชัยชนะเข้ามาเรื่อยๆใช่ไม่ใช่ ผมบอกอย่างที่เราคุยกันมาหลายรอบเมื่อวานก่อนเราก็คุยกัน ชัยชนะไม่ได้อยู่ที่จำนวนคนเสมอไปแต่ชัยชนะอยู่ที่ความจริงทางสังคม แล้ววันนี้เราพูดความจริง เราไม่ได้อยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างที่เขาตีกรอบให้เราอยู่ฝ่ายความจริงและเอาความจริงออกมาตีแผ่ให้สังคม นี่คือชัยชนะที่เห็นกันชัดๆดังนั้นยี่สิบสาม ลุ้นระทึกศาลรัฐธรรมนูญจะ รับวินิจฉัยหรือไม่มีคนเสนอมา นี่ถ้าหารือนี่คงเห็นด้วยกันหมดนั่นแหละ มีคนเสนอมาว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยคนนอกสามารถเข้าไปนั่งได้ เข้าไปฟังได้เข้าไปสังเกตการว่าจะรับหรือไม่รับได้ มีคนเสนอมาจากฝั่งนี้ว่างั้นเราก็ไปกันสิ <laughs> จะไปจริงเหรอ ถ้าไปนี่ต้องไปแต่เช้าตื่นก็คงจะประมาณตีห้าล้อหมุนก็คงหกโมงเช้า พอไปถึงศูนย์ ราชการก็คงประมาณเจ็ดโมงแปดโมงไปเตรียมก่อนแปดโมงครึ่งศาลขึ้นนั่งบัลลังก์ โอ้โห <laughs> เดี๋ยวขอหารือกับทีมจัดการก่อนพี่น้องครับ ไปให้กำลังใจศาล ไปให้ข้อเท็จจริงให้กำลังใจศาลไม่แน่นะ จิ้งจกที่ สภาทนายความเนี่ยอาจจะ คาบข้อเท็จจริงมาให้เราก่อนวันที่ยี่สิบสามก็ได้ นี่ที่ต้องใช้คำว่าจิ้งจกที่เป็นสายลับของเราเพราะว่า ใช้อย่างอื่นไม่ได้ ทหารเรือหน่วยรบพิเศษก็ หน่วยซิลก็เป็นฉลามขาวใช่ไหม ทหารบกก็เสือเสือคาบดาบ ตำรวจก็เป็นหน่วยหนุมาน ก็อาจจะเอาไม้ไล่ตุ๊กแกออกไปก็ไม่ได้ความลับ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเป็นหน่วยจิ้งจกก็แล้วกันพบจิ้งจกจิ้งจกนี่บางคนก็ไม่ได้ไล่หนีออกไป ไม่แน่ ข้อมูลของเรา หน่วยจิ้งจกที่อยู่ในสภาอาจจะคาบออก แต่ปัญหาเรายื่นโดยตรงก็ได้เราก็ต้องยื่นผ่านประธานวุฒิแต่ไม่เป็นไรข้อเท็จจริงสู่สังคมได้ง่ายที่สุดศาลท่านก็มี เฟซบุ๊ก ศาลท่านก็อ่านโซเชียลศาลท่านก็ฟังข่าวถ้าได้ข้อเท็จจริงมาแล้วก็แถลงต่อสื่อมวลชนให้ข้อเท็จจริงลอยอยู่ในอากาศเดี๋ยวศาลท่านก็หยิบมาพิจารณาเองดีไม่ดี ดังนั้น การเคลื่อนไหวของเรา มันเดินสู่ความเป็นธรรม และมีรูปธรรมที่ชัดเจนไม่ได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะครับ เราก็วิจารณ์เพื่อไทยเราก็ต้องวิจารณ์ก้าวไกลที่ก้าวไกลเขาไม่ด่า กรณีคุณพิชิตก็เพราะว่า คำตัดสินของพรรคก้าวไกลก็ค้างอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันการวิพากษ์วิจารณ์กรณี ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะมีผลกระทบต่อการยุบพรรคของพรรคก้าวไกลเขาจึงสงบนิ่งไว้แต่วันนี้คุณผลิต เวชชาชีวะ หลานชายคุณ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ไม่กล้าบอกว่าเป็นเด็กน้อย เพราะเขาออกมาสัมภาษณ์บอกว่า กรณีที่สว ทำเรื่องยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย การขาดคุณสมบัติของคุณพิชิตชื่นบานและนายกรัฐมนตรีนั้น เป็นการกระทำเกินหน้าที่ ของคำว่าสวเพราะถ้าอยู่ในระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงทำไมชอบพูดจังคำเนี้ย ถ้าอยู่ในระบอบประชาธิปไตยการแต่งตั้งบุคคลที่ขาดคุณสมบัติ ก็ให้ประชาชนตัดสินในคูหาเลือกตั้ง ก็ต้องเอากลับไปเลือกตั้งใหม่ คือ ผมงงกับตรรกะของคุณผลิตมาก คือการตั้งการเป็นรัฐมนตรีขัดหรือไม่ขัดต่อกฎหมายมันเกี่ยวอะไรกับการเลือกตั้ง ขัดหรือไม่ขัดรัฐธรรมนูญก็ต้องให้ศาลตัดสินใช่ไม่ใช่ เอาเป็นลากการขัดหรือไม่ขัดไปสู่คูหาเลือกตั้งคุณก็เหมือนเอาการเลือกตั้งฟอกคนผิดนั่นเอง การทำผิดกับการได้คะแนนชนะเลือกตั้งมันคนละความหมาย คุณไปเอาคะแนนเลือกตั้งมาฟอกคนทำผิดไม่ได้คุณผลิตเวชชาชีวะ คือถ้าจะพูดทั้งทีอย่าพูดโง่ๆแบบนี้ คุณอ้างได้ยังไงว่าการทำผิดตามรัฐธรรมนูญคุณสมบัติให้ไปวัดกันในคูหาเลือกตั้งอย่างนี้ถ้าโจรลงเลือกตั้งชนะเลือกตั้งเขาหายเป็นโจรไหม ใช่ไม่ใช่ อย่างนี้โจรทุกคนก็ผู้หาผู้ร้ายทุกคนก็มีสิทธิ์ลงเลือกตั้งพอชนะเลือกตั้งจ่ายเงินแจกจ่ายไปชนะเลือกตั้งก็ฟอกความผิดดิจะมีศาลไว้ทำไมคุณผลิต นี่ไม่รวมคุณวันชัยอีกนะ ผมก็เห็นหลายท่านวิพากษ์วิจารณ์คุณสววันชัยไปจำนวนมากแล้วเพียงแต่ว่าท่านอาจจะลืม แม้แต่บ้านเลขที่ตัวเองกรุณาให้อภัยท่านเถอะ คือตอนนี้ไม่รู้แกกินยา อะไร สงสัยแกจำได้ อยู่เรื่องเดียวคือจำชื่อตัวเองได้นอกนั้นแกลืมทุกอย่างอะ แม้แต่บ้านเลขที่ตัวเองแกอาจจะลืมก็ได้ แกไปนิยามไปนู่นนี่นั่นว่ากลุ่มที่มาอยู่ตรงเนี้ย เป็นพวกวงจรอุบาทในการล้มล้างดึงไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารถ้าอยากดึงปฏิวัติเนี่ยผมจะไปฟ้องศาลทำไมผมก็ไปฟ้องกองทัพบกแล้วสิใช่ไหม ไอ้อันยุติธรรมของประเทศไทยเดินตามระบบ ไม่งั้นเราจะไปศาลทำไมมีศาลไว้ทำไม ถ้าอยากปฏิวัติเราก็ไปยื่นหนังสือให้ทหารไม่ดีกว่าหรือไงล่ะ คุณมาตีกันแบบนี้ท่านสววันชัย ถ้าเป็นผมนะ ผมลาออกจากสวไม่กินเงินเดือนสวประท้วงการกระทำหมดเลยเหมือนที่คุณพิชิตทำคุณวันชัยคุณกล้าลาออกจากการเป็นสวนะตอนนี้ไหม คุณไม่เห็นด้วยกับเขายื่นตรวจสอบตามกระบวนการกฎหมายเนี่ย ตัวคุณเองถ้าพูดตรงๆคุณก็มาจากสวที่มาจากการแต่งตั้งจากคณะรัฐประหารนั่นไง แล้วคุณจะมาวิพากษ์วิจารณ์เหมือนทำตัวดีคุณจะเอาใจทักษิณมากขนาดนั้นเพราะว่า อาจจะหวังว่าหลังจากหมดวาระเป็นสวอาจทักษิณอาจจะเลี้ยงดูใช่ไหมคุณวันชัย นี่ว่าจะไม่พูดถึงก็พูดซะยาวเลย <laughs> พรุ่งนี้วันหยุด เราก็หยุดกิจกรรมกัน ยี่สิบสามเดี๋ยวหารือพี่น้องอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าไปจริงก็ต้องจัดการกันค่อนข้างลำบาก ยี่สิบห้าทักษิณไป โคราชพี่น้องที่โคราชนัดพร้อมกันที่ลานย่าโมเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปบริเวณฝั่งเรือนไทยพี่น้องที่อยู่สารคามร้อยเอ็ด สุรินทร์บุรีรัมย์ขอนแก่นอุดรที่ติดต่อเข้ามาร่วมก็สามารถเดินทางไปร่วมได้ที่ลานย่าโมฝั่งเรือนไทยพร้อมกับพี่น้องโคราชที่นั่นเราจะไปสื่อสารว่าทักษิณคุณควรเคารพกระบวนการยุติธรรมไทยไม่แทรกแซงการเมืองไทยเด็ดขาด พรุ่งนี้เจอกันครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ